หลามไก่ไข่ป่ามครับเมนูอาหารพื้นถิ่นที่ยังคงรักษาภูมิปัญญาที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวตำบลนครชุมอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกครับ กระทรวงวัฒนธรรมครับโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมประกาศรายชื่อหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่นเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดและกรุงเทพมหานครในโครงการส่งเสริมและพัฒนายกระดับอาหารถิ่นสู่มรดกทางวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ความเป็นไทยนะครับรสชาติที่หายไปประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเมนูที่รับการคัดเลือกประจำปีนี้นะครับของจังหวัดพิษณุโลกคือเมนูหลามไก่ไข่ป่ามเมนูอาหารประจำถิ่นของชาวบ้านตำบลนครชุมอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกครับ
นายพานุทัศน์ทนก้อนดีค่ะ ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวร่องเขานครชุม ตำบลนครชุม อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลกเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่า เมนูหลามไก่นับเป็นไฮไลท์ที่ชาวบ้านภูมิใจนำเสนอ ด้วยเครื่องปรุงประกอบไปด้วยไก่บ้าน แล้วก็ใช้เกลือจากบ่อเกลือพันปีของอำเภอนครชุม ใบตะนาวนะคะ เครื่องต้มยำ รวมไปถึงการปรุงรสตามสูตรของชาวนครชุม แล้วก็นำไปเผาไฟเหมือนกับเผาข้าวหลาม สามารถรับประทานได้กับผักพื้นบ้านทั่วไปเลยค่ะ ส่วนอีกหนึ่งเมนูนั่นก็คือไข่ป่าม จะมีการใช้ใบตองนะคะนาบกับกระทะ สังเกตใบตองค่ะ จะมีการเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวที่เข้มขึ้น จากนั้นนะคะก็นำไข่เนี่ยที่ปรุงรสเอาไว้เนี่ยเทลงไป แล้วก็พับใบตองเติมน้ำเพื่อเป็นการช่วยให้ไอน้ำนะคะทำให้ไข่เนี่ยสุก แล้วก็ให้ความหอมของใบตอง และนี่นะคะคือเมนูหลามไก่ไข่ป่ามของตำบลนครชุม อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก ที่ยังคงรักษาภูมิปัญญาที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวนครทุมนครชุมเวลาทานนะคะต้องทานเคียงคู่กัน
ครับ
จะได้ความอร่อยไปอีกแบบ เป็นเมนูที่มักจะต้องใช้เอาไว้เพื่อต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองหรือว่าคนที่มาเยือนนครชุมนั่นเองค่ะ